จะสู้ขนาดไหน ชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไป คำนี้ยังใช้ได้ ยังมีคนเอามาใช้ ตื่นเช้ามื้อนี้ เมื่อคืนก็เล่นกลุ่มปิดกับพ่อจ๋า ร้องเพลงจนได้บอกสั่งให้วงดนตรี นักดนตรีว่า หยุดก่อน หนูเมื่อย สู้ชีวิต สู้ สู้กับพ่อ สู้ไปเคียงข้างเคียงไหล่กับพ่อจ๋า ทุกงานทุกที่ที่พ่อพาไป อีหล่าเฮ็ดเต็มที่ บ่มีคำว่าเหยาะแหยะกับงาน ร้องเพลงทุกครั้ง ถ้ารู้ว่าตัวเองเสียงแผ่วๆ ดันขึ้น เอาให้มันสุดหัวใจ ร้องเพลงแบบสุดหัวใจ นี่คือสกุณาพร วันนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้อง ไปโรงเรียน อาจสิบ่ถึงกับเช้าจัด แต่ด้วยความเหนื่อยความง่วง แต่ก็ยังทันเรียนอยู่ เพราะว่าไปทันน้องๆ เพิ่นเข้าแถว พี่ๆ เพิ่นเข้าแถว แต่อีหล่าก็ได้ไป มันพอกระเทินแล้วนั้น บ่ทันเข้าแถวแล้ว รอให้เพิ่นเข้าแถวแล้ว อีหล่าก็ไปห้องเรียน ขนาดมีตู่ยังบอกว่า อีหล่าไปปลุกมีตู่เพื่อสิไปบอกว่าอีหล่าสิไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนพร้อมกับย่าลำ พี่น้องจ๋า เด็กตัวแค่นี้ ความรับผิดชอบเกินร้อย คุณย่าขอใช้คำว่าเกินร้อย แต่มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ หลังจากเที่ยง น่าสิเลิกเที่ยง ได้ยินว่าถึงเที่ยง ได้ยินมีตู่ว่าพ่อจ๋าจะพาไปเลี้ยงย้อนหลังวันเกิด มื้อนี้ก็ยังอวยพรได้ให้อีหล่าตลอดนะคะว่า ให้หนูสู้ชีวิต ให้หนูแกร่งและไปถึงฝันนะลูก แต่คุณย่าว่าอีหล่าไปถึงฝันแน่นอน เพราะว่าเด็กคนนี้ไม่มีคำว่าแผ่วในการที่จะเติมฝันให้ตัวเอง ฝันทุกอย่างจะมาจะเป็นจริง ถ้าหนูเดินตามมัน เจาะมันไปลูก มันบ่พ้นมุมมือหนูหรอก ความพยายามหนูอยู่ที่ไหน ความสำเร็จของหนูก็สิอยู่หม่องหั้น ไปโรงเรียนแบบ โอเค อาจจะงิ้งง้องหน่อยตอนอยู่กับมี ตอนอยู่กับ แต่สายตาของหนูไม่ได้ง้องแง้งหรอกลูก สายตาของหนูมีแต่ความมุ่งมั่น สายตาของหนูมีแต่ความอดทน มีแต่แฮงสู้ หนูสิสู้ได้ตลอด เฮามาเบิ่งภาพที่อีหล่าไปโรงเรียนกับหม่ามี้นะคะ ขอบคุณหม่ามี้ที่ดูแลลูกสาว รู้หลานสาว รู้ใจหลานสาวทุกอย่างก็คือหม่ามี้ กอดกันฮักกันด้วยความฮักความแพง ความฮักจากทุกคนในรอบตัวอีหล่าตอนนี้ จะเป็นฝาผนังทองแดงกับจะเป็นแรงผลักดันให้หนูต่อสู้อย่างเต็มที่ในชีวิตของหนู คุณย่าสิให้เบิ่งภาพไปพร้อมกันเลยนะคะ
ตื่นไหมคะ
ง้องแง้งนิดหน่อย
กลัวติดไม่สบายด้วยไง เป็นหวัด กลัวหนูเสี่ยงเป็นหวัดกับ ขยันมากๆ สู้ชีวิตสุดๆ เมื่อวานก็ใส่เสื้อสีม่วง
วันนี้วันพุธไง
ไม่ใช่
เออ ใส่ชุดนักเรียนนี่แหละ
วันพุธนะ อันนี้แหละ
เอาพระใครร่วง เออ ได้พระไปแล้วมันนี้ ไปโรงเรียนกันค่ะ ไปเคาะห้อง มันจะเดินมาส่งวันนี้เช้าวันพุธนะคะ สองเฒ่ากับหลานน้อย โรงเรียนกับตากข้าว
ไม่ได้เตะบอลหมด ไม่ต้องไป
ไป
ไม่ต้องไป แต่ว่าต้องไป
ไป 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 โอเค
นิ่งๆ นะ
ตอนเย็นเจอกัน ตั้งใจเรียนนะคะ
มาตอนเย็นนะคะ
ตอนเที่ยง
ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย เย้ บาย ขึ้นห้อง
พี่น้องจ๋า ขนาดมามียังบอกว่า ขยันสุดๆ สู้ชีวิตสุดๆ ไม่มีใครสิเกินเด็กน้อย อายุเพิ่ง 11 ปีเต็มไปเมื่อวานนี้ แต่ชีวิตสู้สุดๆ คุณย่าบ่มีคำสิเว้า คือเห็นน้องแกร่งอะคุณย่าดีใจเลย แต่ก็เทิงดีใจที่น้องเข้มแข็งมาก แต่บางครั้งสู้ชีวิต ยิ่งหนูสู้ชีวิตเท่าไหร่ FC อย่างพวกเราเนี่ย แฮงแต่รู้ตนอีหล่า แฮงแต่เอากำลังใจให้ไปเต็มที่เลย ยิ่งหนูสู้ หนูยิ่งได้ใจ FC ไปหลาย แต่ได้ใจแบบที่เฮาแบบเทิงเบิ่งเทิงทึ่งในความสามารถของเด็กน้อยคนนี้ และบูชาในน้ำจิตน้ำใจของเด็กตัวน้อยๆ ของศิลปินตัวนี้ คุณย่าเว้าอีกแล้ว เว้าอีกคำหนึ่งกันว่า เด็กคนนี้สิประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน ถ้าอยู่ในจุดตรงเนี้ย ถ้าอยู่ในอย่างเงี้ย ก็หวังให้อีหล่ารักษาข้อความขยันและความอดทนตรงนี้ไว้ดีๆเด้อลูกเด้ออย่าให้มีอีหยังมาเพม้างอีหล่าได้ขอให้คุณพระคุ้มครอง คุณพระดลบันดาลจิตใจให้อีหล่าเข้มแข็งจั่งซี้ตลอด เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต อย่ามีสิ่งมาเฮ็ดให้เปลี่ยนแปลงหัวใจ อย่าให้มีเงามืดเงาดำจากใดเข้ามาก้ำก่ายอีหล่าโดยเด็ดขาดเลย ฮักอีหล่าตรงนี้แหละฮักอีหล่าตรงอีหล่าสู้ชีวิตฮักอีหล่าตรงอีหล่าเป็นธรรมชาติ หนูรักดีหนูเป็นเด็กรักดีมากลูกตอนร้องเพลงหนูก็แล้วก็ตอนที่ให้กำลังใจ FC ให้ขี่รถแว่นบน หนูทำได้หมด หนูเป็นคนมีพรสวรรค์พรสวรรค์เยอะเด็กน้อยคนนี้นะพรแสวงก็เยอะ แกะเพลง หาเพลงใหม่มาใส่ โอเค อาจจะไม่ได้ดังใจพวกเฮาแต่น้องยังน้อย ให้น้องคอยเป็นคอยไป เดี๋ยวน้องก็ได้เพลงนั้นเดี๋ยวก็ได้เพลงนี้น้องมีพรสวรรค์ แล้วถ้าอยากได้เพลงไหน เพลงแก้วใบเก่าก็เริ่มมาแล้วนะคะน้องได้แล้ว น้องดูเหมือนจะร้องแล้ว <laughs> รับปะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งถ้าได้แก้วใบเก่า คืออีหล่าได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะให้เวลาน้องเนี่ยพองเรียนหนังสือพองไปกับระหว่างที่ทำงานกับโรงเรียนต้องมานี่ คือน้อง เวลาก็น้อย เวลาสิไปซ้อมก็น้อยแน่นอนพี่น้อง เพราะว่างานเยอะงานทุกวัน งานแต่ละงานก็ต้องเตรียมตัวแน่แต่งหน้านำบางครั้งก็ทั้งแต่งหน้าทั้งซ้อมเพลงไปนำผู้ใหญ่อย่างเรายังทำไม่ได้เหมือนน้องเลย ยังเรียนหลายทางบ่ได้คืออีหล่าเลย แล้วไปโรงเรียนไม่ใช่ว่าจะไปธรรมดานะคะ ไปอยากได้คะแนนดีๆ เกรดดีๆ ด้วยบ่ได้ไปหมูหมากาไก่พ่อแล้วๆไปมือๆนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้คุณยายแน่แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้อีหล่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ